ประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ ให้บลิงได้ฉลองนะคะก่อนปล่อยโซโล่ซะอีกนะคะ เมื่อล่าสุดค่ะทางเดนทิสเต้นะคะ ยาสีฟันยี่ห้อดังแบรนด์ไทยค่ะ ที่เคยนะคะล่ำๆค่ะว่าจีบลิซ่าอยู่นะคะ ตั้งแต่ตอนต้นปีนะคะ อยากจะได้เธอค่ะมาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้กับเขานะคะ มาวันนี้ค่ะประกาศชัดแล้วนะคะ พร้อมกับมีภาพนะคะจากซุปเปอร์มาร์เก็ตบางที่ในประเทศไทยค่ะ ถึงกับการมารับตำแหน่งนะคะอย่างเป็นทางการของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ด้วยค่ะโดยนะคะในวันที่ สิบสี่ กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ เตรียมต้อนรับนะคะลิซ่าค่ะ กับตำแหน่งใหม่นะคะ ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ของเขานะคะ ซึ่งก็มีคนค่ะ เคยประเมินเอาไว้ว่านะคะ งานนี้ค่ะ งบประมาณนะคะ ต้องไม่ต่ำนะคะกว่า สอง ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็ไม่น่าจะน้อยกว่า หกสิบห้า ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะคะ ปังมากจริงๆค่ะ งานเข้านะคะ รับทรัพย์แบบเต็มๆค่ะ ก่อนปล่อยโซโล่ซะอีกนะคะแต่ก็อย่างว่าค่ะวันนี้ค่ะก็มีบลิงก์ก็หัวร้อนพอสมควรนะคะ เพราะว่า วาย จี นะคะ ตั้งแต่สี่ทุ่มมาเนี่ยก็ยังไม่เห็นมีความเคลื่อนไหวอะไรนะคะ ทั้งๆที่ก็จะปล่อยโซโล่อยู่แล้วนะ น่าจะมีการนับถอยหลังเข้าดาวให้น้องสักนิดหนึ่งนะ แต่รอแล้วรอเล่านะคะ สุดท้ายก็ยังเงียบอยู่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ หรือว่าอาจอยากจะเปลี่ยนเวลาก็เป็นได้นะคะ อันนี้แอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าค่ะ เอ่อสี่ทุ่มวันนี้นะ ไม่มีการเคลื่อนไหวจาก วาย จี ค่ะ แต่ก็มีข่าวดีนะคะของน้องลิซ่าค่ะมาให้ฉลองนะคะ พร้อมกับมีบรรยากาศนะคะที่ประเทศจีนนะคะ เอามาให้ดูด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคุณพ่อ สิบหก ตึกค่ะ เขาก็มีการจัดโปรโมทนะคะ ให้กับน้องลิซ่าค่ะ อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ เรียกว่าดีกว่า วาย จี โปรโมทซะอีกนะ เพราะว่าทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ด้วยความจริงใจค่ะ ขนาดว่านี่แค่ลองไฟนะคะ เพราะว่าวันจริงก็คือเขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายนเป็นต้นไปนะคะ เนี่ยค่ะ จัดขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามทุกอันเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าตอนนี้ที่จีนก็ค่อนข้างเข้มงวดนะคะ แต่ว่าอย่างของคุณพ่อ สิบหก ตึกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการควักเงินเองเนาะ ไม่ได้ไประดมทุนที่ไหนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นข้อยกเว้น แล้วก็เขาเองก็ไปดีลกับทางการไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของน้องลิซ่ามากๆค่ะ ที่มีคุณพ่อ สิบหก ตึกนะคะ ที่เอ็นดูเธอนะคะ แอดก็เอาบรรยากาศนะคะ ที่ประเทศจีนค่ะ เอามาฝากด้วยนะคะ พร้อมกับมาให้ฉลองนะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ กับการรับตำแหน่งใหม่ของน้องลิซ่านะคะ กับฐานะนะคะ เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์นะคะ ให้กับทางเดนทิสเต้ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า